ที่แกะแม่พิมพ์เป็นรูปเครื่องโม่เพราะศิลปินใหญ่สายภาพพิมพ์ถาวร โกอุดมวิทย์นึกถึงภาพวันวานครั้งอาม่าขายขนมครก เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์สื่ออดีต บนงานภาพพิมพ์เทคนิคซ้อนทับ ที่ต้อง control น้ำหนักให้ได้ดั่งใจ นี่คือมุมทำงานในบ้านเขาใหญ่ที่อาจารย์มาใช้ชีวิตสงบ และกลับมาวาด portrait ในรอบหลายสิบปี เป็นชีวิตบทใหม่หลังเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ปี 2564 แม้จะผ่านความภูมิใจมามากมาย ตั้งแต่คว้าศิลปินชั้นเยี่ยมสาขาภาพพิมพ์ ปี 2535 ก้าวสู่งานบริหาร เป็นรองอธิการบดี ผู้ริเริ่มศรีศิลปากร เป็นภัณฑารักษ์ตัวแทนไทยไปเวนิสเบียนนาเล่ หากเมื่อชวนคิดถึงความสำเร็จที่ดีใจที่สุดในชีวิต กลับเป็นการสอบติดมหาวิทยาลัยศิลปะ ในยุคที่ผู้สมัครหลายพันแต่รับแค่หลักสิบ จุดเริ่มต้นการเดินทางสายอาร์ต 40 ปีของถาวร โกอุดมวิทย์
ดีใจที่สุดก็คือการที่เราได้สอบเข้า มหาวิทยาลัยศิลปากรได้เข้าคณะจิตรกรรมได้ซึ่งเราแบบ รู้สึก มันมหัศจรรย์สำหรับชีวิตเรา มันเป็นเรื่องยากเย็นแสนเข็ญเพราะเมื่อก่อนมหาวิทยาลัยทางศิลปะตามหัวเมืองมันยังไม่มีเรียนภาพพิมพ์แล้วก็ไม่ได้กลับไปวาดรูปสีน้ำมันเลยสมัยก่อนเนี่ยยังจำได้ว่า ยังรับจ้างวาด portrait กับอาจารย์สมภพจันเปียกอ่ะ เพราะรุ่นเดียวกันสมภพเขาเก่ง เราก็ในห้องที่มีเขียนรับจ้างเขียน portrait ก็สองคนเนี่ยที่ ได้รูปละ 1,500 ก็ดีใจแล้วนะพออายุเยอะเนี่ยมันไม่ได้เขียนรูปด้วยความทะเยอทะยาน มันเขียนรูปด้วยความสุข
มาดูชีวิตหลังเป็นศิลปินแห่งชาติของอาจารย์ถาวรนะคะ ดูเหมือนว่างานบริหารต่างๆ อาจารย์จะเริ่มวางมือลงไปแล้วค่ะ แต่ว่ามาให้เวลาส่วนใหญ่กับการใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านที่เขาใหญ่ ใกล้ชิดธรรมชาติ มีเวลาให้กับงานศิลปะมากกว่าที่เคยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเพลินค่ะกับการกลับมาทำงานสีน้ำมัน กลับมาได้กี่ปีแล้วนะคะอาจารย์คะ
2 ปีฮะ
2 ปี แต่งานภาพพิมพ์ก็ไม่ได้ทิ้งใช่ไหมคะ
อ๋อก็ทำควบคู่กัน
คู่กันนะคะ
มีเวลาให้ศิลปะมากขึ้นก็จริง แต่งานเพื่อส่วนรวมยังไม่พักซะทีเดียว อาจารย์ถาวรเพิ่งตอบรับ เป็นที่ปรึกษางานใหญ่ มหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ Thailand Biennale เชียงราย ปี 2566 จากคำชวนของอาจารย์เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ บทบาทเยอะบวกกับบุคลิกตรงไปตรงมาทำให้มีเสียงปากต่อปากกันว่าเป็นมาเฟียฉายานี้อาจารย์บอกได้มาจากรุ่นน้องศักดิ์วุฒิวิเศษมณี ซึ่งมองเป็นคำชม เพราะหมายถึงอิทธิพลผลักดันศิลปิน เช่นการทำแกลเลอรี่ของตัวเอง ที่มีเป้าหมายตั้งแต่เริ่ม คืออยากมีองค์กรหนุนศิลปินรุ่นใหม่แบบครบวงจร
เขาบอกมันเป็นคำชมหมายว่าพี่มีอิทธิพล มีอิทธิพลบางทีก็ สมัยที่เราทำแกลเลอรี่ใหม่ๆแล้วมันฮอตเนี่ย บางคนก็บอกว่าเหมือนอากูอ่ะ บางคนก็บอกเนี่ย อาจารย์ถาวรทำธุรกิจบอกก็คุณลองมาทำดู คือมันก็อยู่ที่ทัศนะที่เขามองหนุ่มๆเนี่ยเราจะแสดงงานทีเนี่ย เราต้องทำโปสเตอร์เองบัตรเชิญเองสูจิบัตรเองทำงานนี่คือเราทำทุกอย่าง จนแบบมันเหนื่อยมาก แล้ววันหนึ่งเนี่ยพอเราเริ่มมีชื่อเสียงเนี่ยทางญี่ปุ่นก็เชิญเราไปแสดง เราไม่ต้องทำอะไรเลย เราแค่ทำงานเสร็จแล้วก็โทรบอกบริษัทแพ็กเกจจิ้ง
ถาวร โกอุดมวิทย์ใกล้อายุครบ 66 ปี ปลายเดือนกรกฎาคมนี้ เป็นช่วงวัยที่อาจารย์นิยามว่าน่าจะถึงเวลาพัก จึงปักหลักที่บ้านใกล้ชิดธรรมชาติเสียส่วนใหญ่ แถมยังใช้ใบไม้ วัสดุใกล้ตัวทำงานศิลปะ หากเมื่อไหร่ที่เห็นศิลปินแห่งชาติคนใหม่ออกงาน ก็เป็นโอกาสใช้ทักษะการจัดการและประสบการณ์สนับสนุนวงการศิลปะ กฤษฐาดีมี ThaiPBS รายงาน